ครับวันนี้จเจอพี่บิ๊กลมเย็นนะครับวันนี้ผมก,ก็จะพามาเล่นรถไฟสองแบบไม่โกงกันครับผมเพิ่งเล่นนะครับเริ่มห้าอยู่เลยครับอาวุธก็ไม่ค่อยเก่งอะไรครับนี่นะครับอาวุธโลงผมชิปเกาะครับรบ I will chase, I will reach, I will fly Until I'm breaking Until I'm breaking I'm a cage like a bird ว่าครับชค่นี้ โจตีบอลนะครับ

กข,ข้ามเลยครับบอีบอสนี่ครับผมก็เวลสแล้วครับเออไม่ใช่ผเวลหแล้วครับไดวุธใหม่แล้วก็ได้ตนี้ผมจะสูกับบอสเออแค่สิบบองบอสครับา้า้แล้วมสร็จบอสเปบ็บ ่นันหลาวุ้หยิลนะครับปีะมาสู้อย่างเรมชอบนี้มากเลยครับแต่หูก็ไปสู้กับน้องบอสและ

ตู้ออกมไม่ได้ครับไม่คอยดูครับไม่ได้เลยก็ถึงกับผมกลางแล้วครับถ้าเป็นหกก็ถึงกับหน่ได้ว่าอันนี้เป็นแบบใหญ่แบบอันแบบแหนะอันแบบอาการไม่หลายแลครับ โดนดังบอสได้ครับเลี้ยงขันเลครับผมก็จะพาไปสู้กับบอสเลยเลยเนี่ยมีรถนะครับ <laughs> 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 ร้อยครับน้องบอสตาย Jumping down the scam for the car. Yeah, I believe it. The past is everything we want. to make a body เฮ้ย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 เฮบอสไม่กากจังอะ่บอสไม่กากจังอะบอสกากจังบอสไหนเพื่เรียบร้อยครับไล่สองครั้งเรีอกหกตีบอสทนั่นด้วยโอนี้ ดูไปบอสมีอู้น่าเนี่ยดักเยอะนะบอสถึงจะให้ิลทำเยอะเลยไม่ฮะระเบิดดูาบอสตูบ้าง่ายครอบใส่เขาเลยครับว่าจะสู้บอสไม่ได้แล้วมีพลังระเบิด ของอะไรวะขรงเบมั้งคร่เดไม่ต้องไม่ต้องคว้างนนี่าหดกชัว้สู้กับบอลล้ครันเนี่ยตุ้้อะไรเนี่ย ว่าเร็จแล้วครับอื้อน่อันโดย6นะครับอย่างนี้สู้มอชนะนะครับเดี๋ยวห้างรับรองครับอะไรก็ไม่ชนะ ผมดีใจมากเลยครับว่าเราชนะทุกคนได้ จบคลิปทั้งเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วยครับถ้าอยากให้ผมทำวิดีโออะไรก็คอมเมนต์มานะครับบ๊ายบาย